สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ ตัวล่าสุดเลยนะฮะในซีรีส์กันดั้มแม่มดจากดาวพุธนะ ครับ demi barding นะฮะ หุ่นจูจูเวอร์ชันสอง <laughs> ผมเรียกแบบนั้นแล้วกัน ปรากฏตัวในซีซั่นสองนะครับ ตอนล่าสุด และอ่าตอนที่สิบกว่านะครับผมจำไม่ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่นะ mini barding ก็ skill สีสีหุ่นแบบจูจูนะฮะ แต่ว่าตัวหนาขึ้นอะไร accessory เยอะขึ้นนะครับ คนขับก็คนเดิมนะฮะ จูจูนะฮะ ตัวนี้เลย โอเคก็ นั่นแหละ เหมือนโดมเนาะ เริ่มเริ่มส่งไปทางคล้ายโดมในกันดั้มนะนะ ก็ action figure ประมาณนี้นะ มีฐานหลังเครื่องบินแล้วก็อาวุธหนัก ที่ใหญ่ขึ้นและก็น่าจะบินได้แล้วนะฮะจูจูตัวเก่า บินได้แต่ไม่สูงมาก อันนี้น่าจะบินได้ไกลละ ก็อะไร เซ็ตของนะฮะ ก็จะมีหนึ่งสอง แล้วก็ สาม สี่ มีเส้นๆนี้ด้วย แสดงว่าอาจจะมี action ที่ว่าปล่อยหมัด จะลงจรวดอะไรได้หรือเปล่า นี่นะฮะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็รวม saber ก็เป็นห้านะฮะ ส่วนนี้เป็นคู่มือการประกอบ แล้วไอ้เส้นๆนี้มันทำอะไรได้วะ อ๋อ นี่ไง เชื่อม กับส่วนตรงนี้ นะ แสดงว่าตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นเป็นโดรนป่ะ backpack backpack เหมือนน่าจะเป็นโดรนได้ไหม น่าจะถอดถอดแบบมีเส้น ถอดออกมาได้อะนี่ไง นี่ไง นี่ไง เป็นหุ่นโดรนด้านหลังนี่ไง มีอาวุธปืนด้วย โอ้ยเท่อะ โอเค ก็ เดี๋ยวคลิปประกอบไปดูรอบหน้านะฮะ เราแกะดูด้านในแค่นี้แหละ เฮ้ย แต่เท่จริงชอบ สำหรับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนการด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini four Wheel นะครับ สปอนเซอร์ของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์รถ Tamiya นะครับ เลือกชมเลือกดูเลือกช็อปได้ ถ้าไปทำเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครอยากจะใช้ลิงก์ toy Shopee ก็ได้นะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ